ดีค่ะ ขอบคุณพี่เอนะคะ ปรัชญาของ BNI นะคะ ผู้ให้คือผู้ที่ได้รับนะคะ เราเคยทราบหรือสงสัยไหมคะว่า อ้าว แล้วเราได้รับอะไร และสิ่งที่เราได้รับเนี่ย เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ความต้องการลึกๆของเราหรือเปล่า วันนี้ NEC มีคำตอบ ใครอยากรู้ thumb up เข้ามาเลยนะคะ thumb up เข้ามารัวๆเลยค่ะ เอาล่ะ มนุษย์เรานะคะ ในโลกนี้มีคนหูหมื่นพันแสนล้านคนมีความต้องการที่หลากหลาย อยากได้รับอะไรต่างๆมากมายค่ะ แต่ก็มีงานวิจัยที่บอกมาแล้วว่า 6 อย่างนะคะ 6 อย่างที่ทุกคนต้องการเหมือนกัน นั่นก็คือ 1 เราต้องการความมั่นคงค่ะ ที่เราทำให้ธุรกิจมั่นคงนะคะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทำให้การเงินมั่นคงก้าวหน้านะคะ เพราะว่าเราตอบโจทย์ข้อนี้ อยากมีความรักเสมอต้นเสมอปลายตอบโจทย์ข้อนี้ค่ะ 2 ก็คือเราต้องการความหลากหลายค่ะ เราอยากไป outing เราอยากมีอีเวนต์ใช่ไหมคะ เพราะว่าเราไม่อยากได้ชีวิตที่จำเจ นี่คือความวาไรตี้ที่มนุษย์ทุกคนบนโลกต้องการค่ะ 3 เราต้องการ ไม่มีใครอยากเป็นอากาศธาตุนะคะ ทุกคนอยากได้รับการชื่นชมยอมรับนะคะ แล้วก็ให้เกียรติ นี่คือตอบโจทย์ข้อ 3 significant ค่ะ ข้อ 4 ที่มนุษย์ทุกคนต้องการแน่ๆ คือการเชื่อมโยงค่ะ การที่เรามีมิตรภาพที่แน่นแฟ้นไม่เป็นแกะดำนะ อยู่รวมกันเป็นกลุ่มนะคะ เนี่ยก็คือความอบอุ่นที่ได้จากสิ่งที่เราต้องการคือความเชื่อมโยงค่ะ ข้อ 5 เราต้องการการเติบโต ไม่มีใครอยากย่ำอยู่กับที่ ทุกคนอยากที่จะเติบโต อยากที่จะก้าวหน้านะคะ และสุดท้ายมนุษย์ต้องการเป็นผู้ให้ค่ะ ไม่มีใครภูมิใจกับชีวิตที่เกิดมาแล้วเราเป็นผู้รับตลอดเวลาทำให้ชีวิตมีความหมายด้วยการเป็นผู้ให้ค่ะ เอ๊ะ แล้วการที่เราเป็นผู้ให้ใน BNI เนี่ยตอบโจทย์ความต้องการของเราหรือเปล่า มาเฉลยค่ะ ผู้ให้คือผู้ที่ได้รับอะไร ได้รับแน่ๆค่ะ 1 คือความมั่นคงค่ะหรือ certainty ค่ะ พอเรามอบธุรกิจให้เพื่อน เพื่อนมอบธุรกิจให้กับเรานะคะ มียอดธุรกิจที่แบ่งปันกันไปมา ให้ connection กัน บอกได้เลยว่าเราจะรู้สึกอบอุ่น มั่นคง ปลอดภัย ไว้เนื้อเชื่อใจกับคนคนนั้น และมีความสุขมากขึ้นนะคะ และผู้ให้คือผู้ที่ได้รับอะไร เราค่ะ เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ในองค์กรของเราคนเดียว แต่พอเราออกมา one to one กับเพื่อนนะคะ นั่งฟังธุรกิจเพื่อนกว่า 70 ธุรกิจ ได้เจอความหลากหลายมากมายนะคะ แล้วก็สนุกมากๆ ผู้ให้ได้รับความหลากหลายค่ะ และผู้ให้นะคะ ก็คือผู้ที่ได้รับความสำคัญด้วย สังเกตพี่ๆ LT ทุกท่านนะคะ เมื่อมาสละเวลาอันมีค่าบริหาร chapter นะคะทำจิตอาสาทำให้ chapter ของเราเนี่ยรุ่งเรืองมากขึ้น เขาก็คือคนที่สำคัญและโดดเด่น ตัวครูเปิ้ลเองนะคะ มีโอกาสได้มาแชร์ NEC นะคะ ได้รับคำชื่นชมก็ประทับใจแล้วก็มีความสุขข้างในใจมากๆเลยค่ะ ข้อ 4 นะคะ เราเชื่อมโยงกันค่ะ อย่างกิจกรรม one to one นะคะ ของปอยนะคะครูเราเปิดตลาดกันนะคะ พอเรามีโอกาสได้ให้นะคะ ได้ซื้อสินค้าของเพื่อน ได้ลองซื้อกินซื้อใช้ ได้ลองแบ่งปันตรงนี้นะคะทำให้เรามีโอกาสได้เชื่อมโยงกันมากขึ้นนะคะ อบอุ่นแน่นแฟ้นจริงๆค่ะ และเราก็ผู้ให้นะคะก็ได้เติบโตค่ะ 3 เดือนนะคะ จากการเล่นเกม Growth นะคะของพี่อีนะคะ และทีม Growth นะคะ บอกได้เลยว่า 126 ล้านเนี่ยไม่ใช่ยอดที่น้อยๆเลยนะคะ เยอะมากๆ และนี่ก็คือเม็ดเงินที่ไหลเวียนอยู่ในธุรกิจของพวกเรา ผู้ให้ได้รับการเติบโตค่ะ และผู้ให้นะคะปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะ เราได้รับความสุขจากการได้ให้ค่ะ มีงานวิจัยค่ะบอกว่าตั้งแต่เราเกิดมาเลยนะ เด็กตัวเล็กๆเลยนะคะ ยังไม่ได้เรียนรู้เลยนะว่าการให้ดีหรือไม่ดี เวลาที่เขาเห็นภาพคนที่แบ่งปันแชร์กันให้กัน เขาจะยิ้มแล้วก็คลานเข้าไปหาค่ะ ในขณะเดียวกันก็จะร้องไห้จ้าเลยค่ะ ถ้าเห็นภาพคนที่ไม่สนใจกันต่างคนต่างอยู่ บ่งบอกว่ามนุษย์อยากเป็นผู้ให้ด้วยสัญชาตญาณค่ะ ดังนั้นเราอยู่ถูกที่ถูกเวลาแล้วค่ะ ในเมื่อเรามาเป็นผู้ให้ ให้อย่างมืออาชีพ ให้อย่างสม่ำเสมอนะคะ You are giver และ give now ค่ะ ขอบคุณค่ะ